สาขาประมง ขยายตัวร้อยละ 1.4 เนื่องจากสภาพอากาศเอื้ออำนวย ปริมาณน้ำเพียงพอเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำจืด ทั้งในแหล่งเพาะเลี้ยงและแหล่งน้ำธรรมชาติ ประกอบกับการส่งเสริมอาชีพประมง การสนับสนุนปัจจัยการผลิต และส่งเสริมผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.0 และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.1 สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ 3.2 เนื่องจากการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในด้านการเก็บเกี่ยวแทนแรงงานคนเพิ่มขึ้น เช่นการเก็บเกี่ยวอ้อยโรงงานและมันสำปะหลัง สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี 2566 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 5.7 ถึง 6.7 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจการเกษตร มีทั้งปัจจัยบวกที่เป็นแรงผลัก อาทิภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประกอบกับการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทางด้านการผลิต การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยลบที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิผลกระทบจากการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ สถานการณ์น้ำ การระบาดของศัตรูพืช รวมถึงราคาปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะราคาน้ำมันและราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 5.9 ถึง 6.9 สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.7 ถึง 2.7 สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 1.0 ถึง 2.0 และสาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 4.1 ถึง 5.1 จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส 1 ปี 2566 แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.7 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากผลผลิตสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นได้แก่ อ้อยโรงงาน ยางพารา ไก่เนื้อ โคเนื้อ กระบือ ไข่ไก่ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติ เนื่องจากสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศเอื้ออำนวย ในขณะที่ผลผลิตมันสำปะหลังลดลง เนื่องจากฝนตกหนัก และประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุโนรู ในช่วงปลายเดือนกันยายน 2565 ทำให้ดินมีความชื้นสูงและน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ส่งผลให้มันสำปะหลังเป็นโรครากเน่า หัวเน่า ผลผลิตตกต่ำ ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังลดลง และนอกจากนี้ผลผลิตของสุกรลดลงจากการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรในปี 2565 ส่วนดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.9 เนื่องจากราคารับซื้ออยู่ในเกณฑ์ดี ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.6 สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป